ไอ้คำและอีบัวใช้ชีวิตคู่ที่ดูสงบในหมู่บ้านห้วยแห้ง อีบัวกำลังท้องแก่ใกล้คลอด และเฝ้ารอคอยลูกคนแรกอย่างมีความสุข ทว่าไอ้คำผู้มีนิสัยเจ้าชู้ ก็เริ่มเบื่อหน่ายชีวิตที่จำเจ วันหนึ่ง ไอ้คำกลับบ้านพร้อมเงินจำนวนหนึ่ง อ้างว่าได้มาจากการทำงานพิเศษ แต่ดวงตาของเขามีความกระสับกระส่ายซ่อนอยู่ อีบัวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ยังคงพยายามมองโลกในแง่ดี ไม่นาน ไอ้คำก็ตัดสินใจเปิดเผยความในใจ บัวเอ้ย พ่อต้องออกเดินทางไกลไปค้าขายที่ต่างเมืองสักหน่อยนะ ได้กำไรงามมาก อีบัวตกใจจนช้อนในมือร่วงลง อะไรนะคะพ่อ ท้องบัวมันก็แก่ขนาดนี้แล้ว พ่อจะไปได้อย่างไร ไอ้คำรีบอธิบายด้วยคำโกหก ไม่ต้องห่วง พ่อฝากป้ามาลีข้างบ้านไว้แล้ว พ่อไปเพื่ออนาคตของลูกเรานะบัว จะได้มีเงินใช้สบายๆ อีบัวร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด อนาคต หรือว่าพ่อกำลังหาข้ออ้างที่จะไปหาความสุขอย่างอื่นกันแน่คะ พ่อไม่เห็นแก่ลูกในท้องเลยหรือคะ ไอ้คำเริ่มไม่พอใจ นี่บัวพูดอะไรน่ะ พ่อทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวเราทั้งนั้น อย่ามาพูดจาใส่ร้ายพ่อแบบนี้สิ เขาโยนถุงเงินให้อีบัวเพื่อตัดปัญหา อีบัวรู้ว่าไม่อาจรั้งเขาได้อีกแล้ว ความน้อยใจแปลเปลี่ยนเป็นความตัดพ้อ ถ้าพ่อรักบัวกับลูกจริงๆ พ่อจะไม่ทิ้งบัวไปในยามนี้ ถ้าพ่อทิ้งบัวไปแล้ว ขอให้พ่ออย่าได้พบความสุขชั่วชีวิตเลย ไอ้คำไม่สนใจคำพูดของภรรยา เขาตอบอย่างเย็นชาว่า บัวพูดอะไรเป็นลางไม่ดี พ่อไปแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆ ล่ะ ไอ้คำออกเดินทางไปในคืนนั้น ทิ้งอีบัวให้นั่งอยู่ตามลำพังกับท้องที่แก่ใกล้คลอด และความรู้สึกที่แตกสลาย การจากไปของเขาคือการเริ่มต้นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการไร้ความรับผิดชอบ ไอ้คำไม่ได้เดินทางไปค้าขายตามที่กล่าวอ้าง คืนที่เขาจากมานั้น เป็นคืนที่มืดมิดไร้แสงจันทร์ ราวกับเป็นลางบอกเหตุของความผิดบาปที่เขากำลังก่อ ไอ้คำมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองใหญ่ ที่เขาได้พบกับอีคำแก้ว หญิงสาวชาวเมืองที่ทำให้เขาลืมสิ้นซึ่งภรรยาและลูกในท้อง ไอ้คำใช้เงินทองที่เตรียมมาอย่างฟุ่มเฟือย เพื่อปรนเปรออีคำแก้ว และใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญ เขาไม่คิดถึงบ้านหลังเก่าที่ห้วยแห้งอีกเลย ความกังวลเล็กน้อยที่มีก็ถูกความหลงมัวเมาเข้าแทนที่จนหมดสิ้น ที่บ้านห้วยแห้ง อีบัวต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้องของเธอนับวันยิ่งใหญ่ขึ้นจนแทบเดินไม่ไหวแล้ว แต่สามีก็ยังไม่มีวี่แววจะกลับมา เงินที่ไอ้คำทิ้งไว้ให้เริ่มร่อยหรอ อีบัวต้องฝืนสังขารออกไปรับจ้างงานเบาๆ เพื่อประทังชีวิต บัวเอ้ย พ่อคำเขายังไม่กลับมาอีกเหรอจ๊ะ ป้ามาลีเพื่อนบ้านใจดี ถามด้วยความสงสาร อีบัวยิ้มอย่างฝืนๆ พ่อเขายังติดงานอยู่ค่ะป้า คงใกล้จะเสร็จแล้วมั้งคะ เธอเลือกที่จะโกหก เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสามี แม้ในใจจะรู้ดีว่า ไอ้คำคงทอดทิ้งเธอไปแล้ว ช่วงเวลาที่อีบัวเฝ้ารอคอยสามี เป็นช่วงเวลาแห่งความทรมานทางจิตใจที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ความเจ็บปวดทางกาย แต่เป็นความเจ็บปวดที่เกิดจากความโดดเดี่ยว และการถูกทอดทิ้ง ลูกจ๋า พ่อเขาใจร้ายนักนะ ทิ้งแม่กับลูกไว้แบบนี้ได้อย่างไร อีบัวมักจะพร่ำพูดกับลูกในท้องขณะนั่งซักผ้าอยู่ริมคลอง น้ำตาของเธอหยดลงไปในน้ำทุกวัน แล้ววันแห่งความจริงก็มาถึง ในคืนที่เงียบสงัด อีบัวก็เริ่มมีอาการเจ็บท้องอย่างรุนแรง โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ลูกจะมาแล้ว เธอพยายามตะโกนเรียกให้เพื่อนบ้านช่วย ป้ามาลี ป้ามาลีเจ้าคะ บัวเจ็บท้องแล้ว แต่เสียงของเธออ่อนแรงเกินกว่าจะไปถึงใคร ป้ามาลีมาถึงบ้านเมื่อทุกอย่างเกือบจะสายเกินไป เธอเห็นอีบัวดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นบ้าน ด้วยประสบการณ์ ป้ามาลีรีบช่วยทำคลอดอย่างเร่งด่วน อดทนหน่อยนะบัว หายใจลึกๆนะลูก อีบัวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เธอคิดถึงสามีอย่างสุดหัวใจ พ่อคำ ทำไมพ่อไม่มาอยู่ข้างๆบัว ฮึฮึแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากใคร นอกจากเสียงหายใจของตัวเอง ในที่สุด ด้วยความยากลำบาก อีบัวก็คลอดลูกชายออกมาอย่างปลอดภัย เด็กน้อยร้องไห้เสียงดังลั่นบ้าน เป็นเสียงแรกที่ดังก้องอยู่ในความมืดมิด ป้ามาลีอุ้มลูกน้อยที่เปื้อนเลือดมาให้แม่ ดูสิลูก ลูกชายของเจ้า ช่างน่ารักน่าชังเสียจริงๆ อีบัวมองหน้าลูกด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอโอบกอดลูกไว้แนบอก และความอ่อนล้าทางกายและจิตใจก็ถาโถมเข้าใส่เธอ เธอรู้สึกว่าดวงตาของเธอมืดลงทุกที อีบัวมีชีวิตอยู่กับลูกน้อยได้เพียง3 วันเท่านั้น ร่างกายของเธออ่อนแอเกินไป หัวใจของเธอแตกสลายเพราะความตรอมใจที่ถูกสามีทอดทิ้ง ขณะที่นอนหายใจรวยรินอยู่บนแคร่ไม้ อีบัวกุมมือเล็กๆของลูกไว้แน่น ป้ามาลีและเพื่อนบ้านพยายามเข้ามาดูแล ป้ามาลีเจ้าคะ ฝากดูลูกบัวด้วยนะคะ เขาไม่มีพ่อแล้ว อีบัวพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะดับลง อีบัวได้ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อฟ้าดินด้วยความแค้นและเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ข้า นางบัว ขอตั้งสัจจะอธิษฐานต่อพระธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้คนใจบาปที่ทอดทิ้งลูกเมียในยามที่ท้องแก่ใกล้คลอด อย่าได้พบความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรืองไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะหนีไปแห่งใดตำบลใด ขอให้คำสาปของเมียท้องนี้ตามไปทวงคืนจนกว่าจะสิ้นใจตาย สิ้นเสียงคำสาป อีบัวก็สิ้นใจตายอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงลูกน้อยไร้เดียงสา และคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นต่อไอ้คำ
ขณะที่อีบัวสิ้นใจตายอย่างโดดเดี่ยวที่บ้านห้วยแห้ง ไอ้คำกำลังใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในเมือง เขาใช้เงินซื้อความสุขไม่หยุดหย่อน ปรนเปรออีคำแก้วอย่างเต็มที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เงินเริ่มหมด คำเอ้ย ทำไมพักนี้เจ้าถึงดูเงียบๆไปนะ เงินทองที่เอามาใช้เหมือนใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม อีคำแก้วถามสามีใหม่ของเธออย่างไม่เกรงใจ ไอ้คำเริ่มรู้สึกว่าความสุขที่เขากำลังไขว่คว้านั้นกำลังจะหมดลง พร้อมกับเงินในกระเป๋า ใจเย็นๆสิแก้ว ข้าแค่กำลังคิดหางานใหม่ พ่อรับรองว่าจะหาเงินมาให้เจ้าได้ใช้ไม่ขาดมือหรอกนะ ไม่นานนัก ก็มีพ่อค้าเร่คนหนึ่งที่เดินทางมาจากหมู่บ้านห้วยแห้ง ได้พบกับไอ้คำโดยบังเอิญในตลาดใหญ่ พ่อค้ารู้สึกสงสารอีบัวและโกรธแค้นไอ้คำอยู่ลึกๆ จึงตัดสินใจไปบอกข่าว ไอ้คำ ข้ามีข่าวจะมาบอกแก พ่อค้าคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไอ้คำมองด้วยความรำคาญ มีอะไรก็พูดมา อีบัว เมียท้องแก่ของแกน่ะ มันตายแล้วนะ คำพูดนี้เหมือนสายฟ้าฟาดกลางกระบาล ไอ้คำยืนนิ่งไปชั่วขณะ อีคำแก้วที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ทำท่าทางรังเกียจ อะไรนะ ตาย ตายได้ยังไง ไอ้คำถามอย่างตะกุกตะกัก ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจเขาเล็กน้อย ตายเพราะตรอมใจ มันคลอดลูกออกมาได้ 3 วันก็สิ้นใจตาย แกทิ้งมันไปอย่างเลือดเย็นในยามที่มันต้องการแกที่สุด แกมันคนใจบาป พ่อค้าด่าทอแล้วเดินจากไปทันที อีคำแก้วรีบดึงแขนไอ้คำ คำเอ้ย เมียเจ้าตายไปแล้วหรือ นี่เจ้ามีเมียท้องแก่แล้วทิ้งมาหาข้าหรือนี่ อีคำแก้ว เรื่องจริงหรือคำ เจ้ามีเมียแล้วยังทำเป็นโสดมาจีบข้า ข้าไม่เอาคนใจร้ายอย่างเจ้าหรอกนะ ไอ้คำพยายามแก้ตัว แก้ว ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะ นางบัวนางป่วยอยู่ก่อนแล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเลย แต่ไม่ว่าไอ้คำจะแก้ตัวอย่างไร อีคำแก้วก็ไม่เชื่อ นางตัดสินใจตีตัวออกห่างจากไอ้คำทันที เพราะนอกจากเขาจะไม่มีเงินแล้ว ยังเป็นคนใจบาปทอดทิ้งเมียท้องแก่อีกด้วย นับตั้งแต่วันที่ได้ยินข่าวการตายของอีบัว ชีวิตของไอ้คำก็เริ่มตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกสาป ธุรกิจล้มเหลว ไอ้คำพยายามลงทุนค้าขายตามที่เขาอ้างไว้ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขาดทุนย่อยยับ เงินทองที่มีก็หายไปอย่างรวดเร็ว ถูกทอดทิ้ง อีคำแก้วทิ้งไอ้คำไปหาชายที่ร่ำรวยกว่าอย่างไม่ใยดี ทำให้ไอ้คำต้องอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ฝันร้ายตามหลอน ทุกคืนที่ไอ้คำหลับตาลง เขาจะเห็นภาพอีบัวยืนร้องไห้กอดลูกน้อย ร่างกายผอมแห้งซีดเซียว ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น ภาพเหล่านั้นตามหลอนเขาจนกินไม่ได้นอนหลับ ไอ้คำเริ่มหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่คนเดียว เขาย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ หวังจะหนีพ้นแรงกรรมที่ตามติด บทสนทนาที่ 13 ไอ้คำพูดกับตัวเองขณะเมาเหล้า ไม่จริง ข้าไม่ได้ฆ่านาง นางตายเอง นางตายเอง ทำไมข้าต้องมาฝันเห็นนางด้วยวะ เขาเริ่มมีอาการป่วยทางกายร่วมด้วย ร่างกายผอมแห้งซูบซีด ด้วยความเครียดและขาดการดูแล โรคภัยเริ่มรุมเร้า ไอ้คำกลายเป็นคนเร่ร่อน ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย ไม่มีใครอยากช่วยเหลือเขาด้วย เพราะข่าวเรื่องการทอดทิ้งเมียท้องแก่ได้แพร่สะพัดไปทั่ว ทำให้ทุกคนรังเกียจในความใจร้ายของเขา เขารู้ดีว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันคือคำสาปของเมียท้อง ที่ตามมาทวงคืนทุกหยาดน้ำตา และความเจ็บปวดที่เขาได้มอบให้แก่อีบัว
หลังจากถูกทอดทิ้งและสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด ไอ้คำก็กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างแท้จริง เขาต้องเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่หลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหน แรงอาฆาตจากอดีตก็ยังคงตามติดเขาไปอย่างไม่ลดละ ไอ้คำมีสภาพไม่ต่างอะไรจากขอทาน เสื้อผ้าขาดวิ่น ร่างกายผอมเกร็ง ดวงตาแดงก่ำจากการอดหลับอดนอน และฝันร้ายที่รบกวนเขาอยู่เสมอ เขาหวาดระแวงและกลัวความมืดมากที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่ความมืดมาเยือน ภาพของอีบัวจะชัดเจนขึ้นในความคิดของเขา เขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง หวังว่าจะหางานทำเพื่อประทังชีวิต แต่ทันทีที่ชาวบ้านรู้ว่าเขาคือไอ้คำคนใจร้ายที่ทิ้งเมียท้องแก่ ทุกคนก็พร้อมใจกันขับไล่เขาอย่างไม่ใยดี ชาวบ้านกอ นี่มันไอ้คำนี่วะ ไอ้คนบาป ใครใช้ให้แกมาที่หมู่บ้านเราวะ ไปให้พ้นเลยนะ ชาวบ้านขอ สมหน้าทำชั่วไว้ก็ต้องรับกรรมสิ ไม่ต้องมาขอข้าวที่นี่หรอก พวกเราไม่ต้อนรับคนอย่างแก ไอ้คำไม่กล้าสู้หน้าใคร เขาถูกปาด้วยก้อนดินและตะโกนด่าทอ เขาต้องวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความรู้สึกอับอายและสิ้นหวังที่ท่วมท้น ทำไม ทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจข้าเลยวะ ไอ้คำพึมคำกับตัวเอง ขณะซ่อนตัวอยู่ในป่ารกข้างทาง วันเวลาผ่านไปนานนับปี ความเจ็บป่วยทั้งกายและใจของไอ้คำก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มคิดถึงอีบัวอย่างจริงจัง ไม่ใช่ด้วยความรำคาญ แต่ด้วยความสำนึกผิด คืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้คำกำลังนอนหนาวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาก็ฝันถึงอีบัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ อีบัวไม่ได้มาในภาพของวิญญาณอาฆาต เธอมาในภาพที่ท้องแก่กำลังเย็บผ้าอ้อม และยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนเหมือนครั้งที่ยังรักกัน ภาพนั้นทำให้ไอ้คำร้องไห้โฮออกมา ไอ้คำน้ำตาไหลอาบแก้ม บัวเอ้ย พ่อคิดถึงเจ้า พ่อผิดไปแล้วจริงๆ พ่ออยากกลับไปหาเจ้า ความปรารถนาเดียวที่เหลืออยู่ของไอ้คำคือการกลับไปขอขมาอีบัว เขาตระหนักแล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองหรือความตื่นเต้นชั่วคราว แต่คือความอบอุ่นในครอบครัวที่เขาได้ทำลายมันทิ้งไป ร่างกายของเขาอ่อนแอจนแทบเดินไม่ไหว แต่เขาก็ใช้แรงกายทั้งหมดที่มี ค่อยๆเดินทางย้อนกลับไปยังหมู่บ้านห้วยแห้ง จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมด การเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ ไม่ใช่การเดินทางของผู้ชายที่ไปหาเงิน แต่เป็นการเดินทางของผู้ชายที่กำลังยอมจำนนต่อแรงกรรม ที่เขาเป็นคนก่อขึ้นมาเอง
ไอ้คำใช้เวลาเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านห้วยแห้งอย่างยากลำบาก ร่างกายของเขาผอมโซ จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ใบหน้าทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือเค้าโครงชายหนุ่มรูปงามในวันวาน เมื่อเขามาถึงขอบหมู่บ้านในยามเย็น ไม่มีใครจำเขาได้ทันที เขาเดินโซซัดโซเซไปยังบ้านหลังเก่าที่ทรุดโทรมของเขาและอีบัว บ้านที่เขาจากมาอย่างไม่ใยดีเมื่อหลายปีก่อน ไอ้คำทรุดตัวลงนั่งตรงใต้ถุนบ้านที่อีบัวเคยนั่งเย็บผ้าอ้อมในวันนั้น เขามองไปรอบๆ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ไอ้คำเสียงแหบพร่า บัวเอ้ย พ่อกลับมาแล้ว แต่พ่อก็สายเกินไปเสียแล้ว ทันใดนั้น ป้ามาลีที่เดินผ่านมาเห็นก็ตกใจ นั่นใครน่ะ ทำไมมันนั่งด้วยใต้ถุนบ้านนี้ ป้ามาลีเดินเข้ามาใกล้แล้วเพ่งมอง ไอ้คำ แกเองเหรอเนี่ย ป้ามาลีด้วยความรังเกียจและสงสารระคนกัน แกกลับมาทำไมวะไอ้คำ แกยังกล้ากลับมาที่นี่อีกหรือ เมียแกตายเพราะแกทิ้งไปหาความสุขใหม่ ลูกแกก็โตอยู่ที่บ้านข้า ไอ้คำน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มลงกราบเท้าป้ามาลีอย่างสำนึกผิด ป้า ผมขอโทษ ผมสำนึกผิดแล้วจริง ๆ ป้าได้โปรดเมตตาพาผมไปหาบัวหน่อยเถอะ ผมอยากขอขมาเขาเป็นครั้งสุดท้าย ป้ามาลีเห็นสภาพของไอ้คำที่ดูเหมือนคนใกล้ตายก็ใจอ่อนลงเล็กน้อย ด้วยความเมตตาตามประสาชาวบ้านที่เห็นแก่ความตาย ตามข้ามา ที่นี่ไม่มีบัวแล้ว มีแต่หลุมศพของมันเท่านั้นที่แกต้องไปเจอ ป้ามาลีประคองไอ้คำที่แทบไม่มีแรงไปยังเนินดินเล็กๆ ใกล้ทุ่งนา ที่นั่นคือหลุมศพของอีบัว ที่มีป้ายไม้ปักบอกชื่อไว้เรียบง่าย ไอ้คำคลานลงไปกราบที่หลุมศพ เขาน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ความเจ็บปวดที่เกิดจากการถูกลงโทษทางจิตใจและร่างกายตลอดหลายปีมาทำให้เขาเข้าใจแล้วว่า การกระทำของเขานั้นเลวร้ายเพียงใด บัวเอ้ย พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว พ่อมันคนใจบาป พ่อไม่สมควรได้รับการให้อภัย ขอให้เจ้าลงโทษพ่อเถอะ ไอ้คำร้องไห้คร่ำครวญด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยินมาก่อน ทันใดนั้น ก็มีลมพัดมาวูบใหญ่ พัดเอาฝุ่นดินและใบไม้แห้งปลิวหว่อนไปทั่วร่างของไอ้คำ ป้ามาลีเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อเห็นไอ้คำที่กำลังร้องไห้อยู่นั้น ก็ชักกระตุกอย่างรุนแรง ร่างกายของเขาเกร็งแน่น ลิ้นจุกปาก แล้วเขาก็นิ่งสงบไปในที่สุด ไอ้คำสิ้นใจตายอยู่ตรงหลุมศพของอีบัวพอดี ราวกับว่าคำสาปที่อีบัวได้อธิษฐานไว้ ได้ตามมาทวงคืนวิญญาณของเขาในสถานที่ที่เขาควรจะมานานแล้ว เมื่อเขาสารภาพบาปและสำนึกผิดอย่างแท้จริง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง และการทอดทิ้งความรับผิดชอบและคนที่รักในยามยาก ย่อมนำมาซึ่งความวิบัติและความสุขที่ไม่มีวันหวนคืน